ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ครับประจวบเรามาเยือนตราด เอฟ ซี นะครับช้างขาวเจ้าเกาะนะครับ วันนี้เรามาด้วย ด้วยผมบอกตัวผมเป็นกองเชียร์มาด้วยความหวังที่เราไม่เราไม่น่าจะได้แต้มกลับไปวันนี้นะครับแต่วันนี้เราสู้ด้วยใจจริงๆแล้ววันนี้เลยสัมภาษณ์โค้ช ก็ทางผู้ช่วยโค้ชร้อนนิดนึงครับว่าวันนี้รูปเกมเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ไหมครับ
ก็เป็นไปตามที่วางไว้ทุกประการเลยนะครับต้องยอมรับว่าวันนี้เด็กทำได้ทำได้ตามที่ต้องการนะครับแต่ว่าลูกแรกที่เสียก็กำชับไว้แล้วว่าจังหวะเนี้ยเราจะเสียประตูอย่างนี้บ่อยใช่ไหมที่ผ่านมาเสียบ่อยเนี่ย
ใช่ใช่
แล้ววันนี้ก็กำชับไว้แล้วด้วยว่าจังหวะที่เสียฟรีคิกเนี่ยพยายามขึ้นทุกคนแล้วก็ mark ตัวทุกคนนะครับแต่ว่าพลาดนิดเดียวก็เสียประตูเลยนะครับ แต่ตอนนี้นั้นในเกมถามว่าประทับใจไหมผมก็ถือว่าด้วยความเป็นนักสู้ของปีศาจตาเราก็แสดงให้เห็นแล้ววันนี้ว่าเราสู้แม้จะทีมที่ใหญ่กว่าเราก็สู้ได้ถ้าสู้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับก็วันนี้ครับแหม มาไกลครับวันนี้มาร่วมๆหกเจ็ดร้อยโลนะมาแบบ พูดอะไรไม่ออกที่วันนี้ดีใจมากเลยวันนี้ถึงเป็นถึงเป็นเอ่อเป็นเอ่อผู้สัมภาษณ์นะผู้ผู้สัมภาษณ์เลยโอ้ก็ดีใจไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรต่อด้วยความปลื้มปิติ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวคืออย่างนี้ผมต้องขอบคุณขอบคุณทางด้านกองเชียร์ที่ให้กำลังใจนะครับแต่อย่างที่บอกสิบกว่าชั่วโมงที่เดินทางมานะครับถึงแม้กองเชียร์เราจะเล็กน้อยกว่าแต่เสียงที่เปล่งออกมานี่โอ้โหมันมันมันกังวานจนทำให้พวกน้องๆในทีมเนี่ยรู้ได้เลยว่าเราสู้นะครับแล้วกองเชียร์มีส่วนมากกว่านี้ผมยืนยันได้เลยกองเชียร์ถ้าคุณออกมาเนี่ยประจวบประจวบเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญให้เราได้แต้มวันนี้
ครับผม ครับ
ถึงแม้จะเสมอแต่ว่าคิดว่าเราชนะจากคนดูนะครับ
ครับผมนัดหน้าเรา
ถ้าเรารับรับ เข้าบ้านรับปทุมธานี
รับปทุมธานีโคเลาะฝากถึงกองเชียร์ได้เลยครับ
ก็นะครับก็ที่ผ่านมานะครับอาจจะอาจจะประทับใจบ้างไม่ประทับใจบ้างในในส่วนของลูกเกมนะครับ ฟุตบอลมันก็เป็นธรรมดานะครับเราจะเล่นดีทุกแมตช์ก็ไม่ได้นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยแมตช์ไหนที่ทำให้กองเชียร์รู้สึกผิดหวังก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับแต่อยากให้เป็นกำลังใจนะครับเหมือนอย่างที่ตราดตรงนี้เขาตั้งใจมากนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเสมอนะครับแต่กองเชียร์เขายืนข้างเคียงข้างทีมของเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมอยากให้ประจวบ ถึงแม้จะเป็นสโมสรเล็กๆนะครับแต่ด้วยสปิริตของกองเชียร์หรือว่าของนักเตะเนี่ยผมว่าเราก็ไม่แพ้ทีมใหญ่นะครับแมตช์หน้าเราเจอปทุมอยากให้กองเชียร์มาช่วยเยอะๆนะครับมาช่วยเยอะมาเชียร์เยอะๆมาตะโกนประจวบสู้ๆเหมือนอย่างที่เนี่ยหัวหน้ากองเชียร์ของเราเนี่ยมาถึงตราดแล้วก็สามารถช่วยนักเตะน้องๆในทีมได้นะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนขอบคุณด้วยนะครับครับผมโอเคครับผม
วันนี้ครับเราก็เสมอช้างขาวเจ้าเกาะไปได้หนึ่งต่อหนึ่งแบบ วันนี้เราโดนไล่ออกด้วยหนึ่งคน ซึ่งโดนไล่ออกเนี่ยอือเอาเป็นว่า เราไม่อยากพูดนะเราไม่อยากพูดว่ากรรมการกากหรอกเพราะมันไม่ดีไม่อยากพูดออกสื่อแต่เป็นกรรมการกากจริงว่ะโอเคแล้วเจอกันแมตช์หน้าครับที่สามอ่าวสเตเดียมพบกับปทุมสวัสดีครับ